เกลี่ยง่ายแล้วก็กลืนไปเลยแต่มีความบางแบบบางเบามากๆเลยนะคะ หรือว่ามันไปอยู่ในแปรงหมดวะ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ไม่ได้ซับหน้ามันใดๆ ไม่ได้ใช้ทิชชู่ ไม่ได้ใช้กระดาษซับมันใดๆนะคะ พอซับแล้วผิวดูสวย ผิวดูเนียนเหมือนที่แต่งหน้าใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยเรากลับมากับการรีวิวนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ตี้อยากลองมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้สั่งซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เอ๊ะ <laughs> และตัวที่ตี้สั่งซื้อมานะคะ ของเพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้เลยอยู่ในกล่องนี้นะจ๊ะทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าคืออะไรเพราะเห็นชื่อคลิปใช่ไหมจริงๆเขามีหลายตัวมากๆเลยที่ตี้สั่งซื้อมานะคะ คือนัตตี้ก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามคุณกระแตนะคะเพราะว่านัตตี้ชอบเขาแบบออกกำลังกายชอบหุ่นของเขานะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยเขาออกผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบ cosmetic เป็น makeup ออกมานะคะ ซึ่งก็น่าลองมากๆเลยนัตตี้ยังไม่ได้เคยดูรีวิวแบบจริงๆจังๆนะคะ เคยเห็นแต่คุณกระแตเขาใช้ทาให้ดูแล้วแบบมันมีความรวดเร็ว เป็นแบบว่าย่นระยะเวลาในการแต่งหน้าได้ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าคุณกระแตน่ะคือเขาผิวดีอยู่แล้ว เขาจะทาอะไรมันก็ดีอะเข้าใจปะเราก็เลยจะมาลองกับตัวเราว่า ถ้าสภาพผิวหน้าที่มันมันๆแบบนัตตี้คือหน้านัตตี้มันมากนะคะ จะรอดไหมนะคะ ก็ที่สั่งซื้อมาจะมีเป็นตัวนี้เนาะเป็นตัว KT 3B Go Cream นะคะ ถ้าสมัยก่อนที่เคยใช้มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะรองพื้นที่เป็นแบบเนื้อมูสมูสหน่อยประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็น 3B Cream นะคะ ช่วยเรื่องของ B Bright อ๋อ Blur แล้วก็ Block แล้วก็มีการป้องกันแสงแดดด้วยนะคะ UV Protection SPF 30 นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะนัตตี้ลง story ไปเมื่อคืนนี้แล้วก็ได้ถามแบบคนที่ติดตามนัตตี้ว่ามีใครเคยใช้บ้างหรือเปล่า มีคนบอกว่าไม่ค่อยคุมมันเท่าไหร่ แล้วก็มันค่อนข้างแห้งหน่อยนิดนึงต้องบำรุงผิวดีๆนัตตี้ก็เลยมาร์กหน้าก่อนที่จะลองใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีแปรงนะคะ แปรงตัวนี้เนี่ยให้ใช้คู่กับตัวนี้นัตตี้ก็เลยสั่งซื้อมาเลยเผื่อแบบใช้แปรงจะดีกว่าแบบใช้มือลงนะคะ แล้วก็จะมีตัวเป็น blush นะคะ เป็น KT 3B Blush นะคะ ตัวนี้นัตตี้สั่งซื้อมา 1 สีนะคะ เพราะราคาเขาก็ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะ สีที่ตี้สั่งมานะคะจะเป็นสี 02 Charming Red นะคะ แล้วก็จะเป็นแปรงที่เอาไว้ลง blush โดยเฉพาะนะคะ ก็นี่แหละคือสิ่งที่สั่งมานะคะ ก็หมดไปประมาณ 2,000 กว่าบาทนะคะนัตตี้สั่งมาจากใน Shopee นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของตัว 3D ครีมกันก่อนดีกว่านะคะ ดูกล่องเขา กล่องก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ สวยนะจ๊ะ ข้างบนก็จะเป็นโลโก้นะคะ เดี๋ยวเปิดดูนะ โอ้กระปุกสวยงามเลยนะคะ ดูหรูหราข้างในนะคะก็จะเป็นแบบนี้มีฝาปิดเปิดออกมาปุ๊บอ๋อเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะ เนื้อสีค่อนข้างเหลืองอยู่นะคะ เขาน่าจะทำมาให้เข้ากับทุกสภาพสีผิวใช่ไหมคือเขาไม่มีสีให้เลือกนะ แต่คิดว่าเขาน่าจะคิดมาแล้วว่าเข้าได้กับทุกสีผิวหรือเปล่า แล้วก็ตัวแปรงนะคะ นี่จะเป็นแปรง KT Makeup Brush นะคะอุ้ยแปรงน่ารักนะ แปรงสวยเลยแหละ แล้วก็จะมีโลโก้แบรนด์ตรงนี้นะคะว่า KT นะคะ นุ่มดีน่าจะใช้ลงรองพื้นได้โอเคดีนะคะ น้ำหนักกำลังดีเลย เดี๋ยวจะลองดูอะขออนุญาตเอามาสก์ออกก่อนนะคะ มีแฟนเพจบอกว่า มันแห้งมากเลยค่ะพี่ต้องบำรุงผิวดีๆก่อน ดิฉันก็เลยโปะมาสก์เลยจ้า ซึ่งวันนี้นะคะนัตตี้จะใช้มาสก์แค่ตัวเดียวนี่แหละนะคะ จะไม่ลงตัวอื่นเลย จะไม่ลงสกินแคร์ตัวอื่น หรือว่าไม่ลงกันแดดเลย เพื่อที่เราจะได้รู้ถึงประสิทธิภาพของเขาจริงๆ เพราะว่าถ้าเราลงกันแดดก่อนนี้มันอาจจะเป็นการแบบเพิ่มความมันได้อีกนะคะ โอเค เดี๋ยวรอให้ซึมๆ ให้มันแบบ แห้งๆก่อนนิดนึง เสร็จแล้วนัตตี้ก็จะลงเป็นตัว TV ครีมตัวนี้นะคะนัตตี้ขออ่านสรรพคุณใน IG เขาก่อนแป๊บนึงนะคะ เขาบอกว่าผิวใสไร้รูขุมขนใน 3 วินาทีนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อครีมที่เปลี่ยนเป็นแป้ง เกลี่ยง่าย คุมมันไม่อุดตัน กันสิว กันแดด เบาสบาย ไม่เยิ้ม เข้ากับทุกสีผิว ประหยัดเวลาทาตัวเดียวจบอ่ะนี่คือสิ่งที่แบรนด์เขาเคลมมานั่นเองนะคะ ราคาปกติเขาอ่ะ 1,290 บาทนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีโปรอยู่ที่ 790 นะตี้ก็ซื้อมาได้ในราคา 790 บาทนะคะ เข้าไปดูวิธีทาของคุณกระแตมาใน IG นะคะ เอาตัวนี้จุดๆๆๆๆแล้วก็ใช้แปรงเกลี่ยเลย โอเค เราจะทำตามนะคะ เดี๋ยวจะทาให้ดูครึ่งหน้าก่อน ต้องบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้ผิวสภาพผิวหน้านัตตี้คือดีมากนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย ไม่มีสิวเลยนี่คือแบบผิวหน้าแบบดีมากๆเลยนะคะ เราจะใช้แปรงตัวนี้นะคะ เกลี่ยนะคะ เกลี่ยง่ายแล้วก็กลืนไปเลยแต่มีความบางแบบบางเบามากๆเลยนะคะ หรือว่านัตตี้ใช้น้อยไปหรือเปล่านัตตี้จะใช้อีก แต่เกลี่ยง่ายอันนี้จริงๆยอมรับเลยเกลี่ยง่าย ขออนุญาตเติมอีกนะคะ หรือว่ามันไปอยู่ในแปรงหมดวะ ขนแปรงแอบหลุดนิดนึง ไม่เป็นไร ขออนุญาตดูใกล้ๆนิดนึง คราบไหม ไม่คราบนะคะ แล้วก็แอบมีแบบเหมือนประกายสีทองทองนิดนึงอะเล็กมากๆในกล้องไม่เห็นแน่นอนเป็นประกายสีทองทองอะค่ะทุกคน อาจจะช่วยทำให้ผิวนี้มีความแบบ glow glow สว่างขึ้นมานิดนึง แต่มีความบางเบามากจริงๆ เปรียบเทียบดูนะคะ เรื่องปกปิดได้นิดหน่อยนะคะ ถ้าใครที่มีแบบจุดด่างดำรอยสิวรอยแดงต่างๆเนี่ยต้องใช้คอนซีลเลอร์ปกปิดทับอีกทีหนึ่งนะคะ ไม่เหนอะนะคะ ให้งานผิว ทาอีกข้างหนึ่ง ดูดิ มันแบบมัน วึบวึบวึบมันหายไปเลย เอาจริงคือแปรงก็เลิศมากนะ ให้ผิวที่เป็นแบบเบาๆเบาๆจริงๆนะคะ ถ้าเผื่อว่าจะทาตัวนี้เดี่ยวๆอ่ะ ต้องเป็นคนที่สภาพผิวแบบไม่ได้มีปัญหาอะไร ไม่ได้มีอะไรต้องปกปิด แล้วก็สภาพผิวที่เป็นแบบธรรมดาก็น่าจะโอเคนะคะ แต่เดี๋ยวต้องดูระหว่างวันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเป็นยังไง เพราะว่านัตตี้เป็นคนสภาพผิวที่มันมากๆนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเขาคุมมันด้วยนะ วันนี้ใส่เสื้อโชว์นิดนึงก็ ลามลงมาด้วย เอาจริงคือเหมือนไม่ได้ทาเลยอะมันยังมีรอยที่มันโผล่ขึ้นมาอยู่นิดนึง ปกปิดได้แบบน้อยๆจริงๆ คือแบบเน้นงานผิวจริงๆอะค่ะ น่าจะเหมาะกับแบบนักศึกษาค่ะ ที่สภาพผิวอาจจะไม่มีปัญหาอะไรมาก ให้ดูใกล้ๆนะคะ เห็นปะมีความบางมากๆเลย ก็ยังคงเห็นปัญหา สภาพผิวอยู่ แต่ไม่เป็นคราบนะคะ แต่นัตตี้ก็ขอคอนซีลเลอร์จุดด่างดำหน่อยละกันนะคะ เพราะนัตตี้มีจุดด่างดำตรงคอเห็นปะนิดนึงนิดนึง เพราะเดี๋ยวนี้จะออกไปทำธุระนะคะ แค่นี้พอ แค่นี้พอ ต่อไปนะคะ จะมาลงเป็นบลัชกันตอนนี้แหละนะ ขออนุญาตแกะก่อนนะคะ เขาบอกว่าเป็น 3 in 1 กล่องสวยนะคะ ดูแพง ตึ้ง โอ้ สวยนะเนี่ย แล้วก็ข้างหลัง เปิดมา โอ้ คือเนื้อบลัชของเขาจะไม่ใช่เป็นเนื้อแบบฝุ่นนะคะ จะเป็นแบบคล้ายๆกับแป้งดินน้ำมันนะคะทุกคน ถ้าทุกคนเคยใช้แป้งดินน้ำมันก็น่าจะรู้ฟิลประมาณนั้นนะคะ ที่มันแบบสามารถที่จะกดได้อะค่ะ นี่ มันกดลงไปได้เลย แล้วมันก็จะฉ่ำๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวลองใช้กับแปรงเนาะ แปรงตัวนี้เนี่ยเขาแถมมานะคะ ก็คือว่าซื้อบัตรแล้วก็แถมแปรงเนาะ ราคา 690 บาทนะคะ จิ้มจิ้มจิ้ม แล้วก็เอามาแตะที่มือก่อนนิดนึง สีน่ารักอยู่นะ แบบ สดใสมาก อย่าลืมแกะออกด้วย แตะแตะแตะ ว้าว สีชัดมากเลย ไปจมูกกันหน่อย ได้ดูเป็นเด็กน้อยสุขภาพดี ขอดมแป๊บนึง ได้กลิ่นกุหลาบค่ะทุกคน คือกลิ่นแบบอ่อนๆมากๆลืมบอกว่าไอ้ตัวเจ้าตัว 3B ครีมตัวนี้กลิ่นแบบแทบไม่มีเลยนะคะเขาน่าจะไม่ได้ใส่น้ำหอมมาก็ดีมากๆนะคะ คือผิววันนี้แบบเบามากเลยอ่ะ ฉันจะรอดไหมเนี่ยระหว่างวันเนี่ย จริงตัวนี้ก็ทาได้ทั้งตาทั้งแก้มใช่ปะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ดูธรรมชาติ ธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์ ต่อไปนัตตี้ขอลงแป้งฝุ่นนะคะ แป้งฝุ่นนัตตี้ใช้เป็นของ Hourglass นะคะ ไม่ลงแป้งฝุ่นไม่ได้คือสภาพผิวมันเนาะ โอเคเรียบร้อย และนี่ก็คือผิวหลังจากที่ลงแป้งฝุ่น คือแบบเหมือนไม่ได้ลงรองพื้นอะไรเลยนะ คือแบบมันผิวแบบจริงๆ ผิวจริงมากอะโอเคนะคะ เดี๋ยวนัตตี้ขอแต่งหน้าต่อให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะทดสอบกันไปทั้งวันนะจ๊ะว่าจะเป็นยังไงจะรอดบอผ่านไปหลายชั่วโมงจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าวันนี้นัตตี้ก็มีนัดทำสีผมด้วย เพราะว่าสีผมนัตตี้ตอนนี้คือเหมือนแบบมันบ่งามเลย แล้วก็โคนผมก็เริ่มเกิดขึ้นมาใหม่เยอะอีกแล้วนะคะ ก็น่าจะหลายชั่วโมงในวันนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวขอแต่งหน้าก่อนจ้ะ
I gotta tell you something I could do. I could be running around chasing you, but I won't. 'Cause I got better, better things to do. Rather spend my precious.
แต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เนี่ยหน้าก็ยังคงแบบดูดีอยู่นะคะ คือได้ผิวที่แบบบางเบามาก บอกเลยว่าบางเบาแบบมากจริงๆนะคะ ดูใกล้ๆนี่เหมือนเป็นผิวจริงๆ แบบไม่ได้ลงรองพื้นเลย ไม่ได้แบบปกปิดอะไรเลยนะคะ จริงเหมาะกับคนที่ผิวแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก ถ้ามีปัญหาต้องคอนซีลเลอร์นะคะ อย่างที่นัตตี้บอกไปนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันหลายชั่วโมงเนาะว่าเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้นัตตี้แต่งหน้าเสร็จก็เป็นตอนเที่ยงพอดีนะคะ เที่ยงเดะเลย เดี๋ยวต้องไปหาอะไรทาน แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำสีผมแล้วนะคะ ก็จะเก็บให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ จ้า ตามนั้นตอนนี้แต่งหน้าไปประมาณเกือบ2ชั่วโมงแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็มีใส่แมสด้วยนะ มาดูหน้านะจ๊ะตอนนี้ ก็คือหน้าเนี่ยก็มีความมันออกมาอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เยิ้มไม่อะไร แล้วก็ผิวก็ยังคงแบบสวยอยู่ยังได้อยู่นะคะ เดี๋ยวรอดูกันอีก กำลังจะไปทำผมแล้ว ตื่นเต้น
I gotta tell you something I could do.
I could be running around chasing.
เอาหน้ามาให้ดูนะคะ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ไม่ได้ซับหน้ามันใดๆ ไม่ได้ใช้ทิชชู่ ไม่ได้ใช้กระดาษซับมันใดๆนะคะ ก็เห็นว่าจะมีความวาวๆเกิดขึ้นอยู่นะ แต่ว่าผิวก็ยังคงแบบโอเคอยู่ คือมันด้วยความที่มันบางมากแหละนะ แต่ในที่รู้สึกว่ามันเกินแบบ มันเกินเข้าผิวมากขึ้นอะ ว่าไหม สีแก้มมันน่ารักมากเลย อ่ะเดี๋ยวรอดูกันอีก ทำสีผมไปด้วย
No, you didn't want me. All you wanted was a game to play. And you couldn't handle that I had my ways. Around your my tricks and your side chicks, I'm a winner, babe. No, you
ตอนนี้ก็คือแบตกล้องอะหมดไปแล้วนะคะ <laughs> นัตตี้มากินพิซซ่า แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา 1 ทุ่มแล้วนะคะ เราแต่งหน้ามาแต่ตอนเที่ยงใช่ปะ ตอนนี้ 1 ทุ่มมันกี่ชั่วโมงนะ 7 ชั่วโมงแล้วนะคะสำหรับหน้านะ นี่ให้ดูนะคะ อันนี้คือเป็นกล้องมือถือเดี๋ยวจะให้ดูที่บ้านอีกทีนึง คือผิวก็ยังโอเคอยู่นะคะ ยังได้อยู่ ถึงแม้ว่าจะมีความมันออกมานะคะ แต่ว่ามันก็เป็นงานผิวแหละ เห็นปะ ไม่ได้ซับหน้าเลยนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีแบบหลุดๆบ้างตามกรอบหน้า เพราะว่านัตตี้สระผมแล้วแบบพี่ช่างเขาเช็ดเช็ดเช็ดตรงกรอบหน้านิดนึงนะคะ ประมาณนี้ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ มาชาร์จแบตกล้อง เพราะว่ากล้องคือแบตหมดนะคะ เรามาดูผิวกันเลยดีกว่านะคะ หลังจากที่ผ่านไปเยอะมาก ตอนนี้ สองทุ่มครึ่งแล้วนะคะ นี่นาฬิกาใหม่ด้วย เพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้เลย กามินตัวใหม่ล่าสุดเลย เพิ่งออกมาได้2วันเอง แล้วคือชอบมากเลย เพราะมันเป็นสีแบบน่ารัก แล้วก็คือแบบมันเหมาะกับผู้หญิงมากๆเลย ก่อนหน้านี้ที่ใช้กามิน Instinct อ่ะ มันดูแบบดูแมนเกินไปก็เลยอยากเปลี่ยน ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเอาเน้นออกกำลังกายนะคะสำหรับกามินตัวนี้นะคะ <laughs> โอเค นอกเรื่องมานิดนึงนะคะสำหรับผิวหน้านะ วันนี้ไม่ได้ซับหน้าเลยนะคะ มีใส่แมสเป็นบางช่วง มีเหงื่อออกเป็นบางจังหวะ <laughs> แต่ว่าไม่ได้ซับหน้าเลยนะคะ ไม่ได้ซับกระดาษซับมันหรือว่าทิชชู่ใดๆเลยนะคะ ก็คือว่าอย่างที่บอกไปว่าเขาอะปกปิดได้น้อยมากๆจริงๆ แล้วก็ส่วนเรื่องของความมันนะคะ มีความมันออกมาจะเห็นว่าผิวหน้านัตตี้มันสะท้อนแสงเห็นไหม เห็นไหม มีความมันออกมานะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวสำหรับนัตตี้ถือว่าเป็นความมันที่รับได้และเป็นความมันที่ทำให้ผิวนี้ดูเงาดู glow ดูฉ่ำน้ำอ่ะเห็นปะคือมันไม่ได้เยิ้มอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะ ถ้าเผื่อว่านัตตี้ไม่ได้ทาอะไรเลยนะ แบบไม่ได้แต่งหน้าเลยอ่ะมันจะเยิ้มกว่านี้ แต่นี่ก็ถือว่าคุมมันได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ถือว่าดีมากอะไรขนาดนั้นนะคะ ส่วนความยึดติดความเกาะยึดติดผิวหน้าก็ยังคงอยู่นะคะ ไม่หลุดนะ และสีแก้มนะคะ จะบอกว่าสีแก้มคือดีมาก ที่ลองวันนี้คือชอบ blush มาก blush on แบบน่ารักสีน่ารักเห็นปะและยังคงติดอยู่ยังแบบ มีความแบบเป็นสีชมพูระเรื่อแก้มแดงอยู่สี blush on น่ารักมากจริงๆอ่ะชอบมากเลยอ่ะตัวนี้เบอร์ 02 นะคะ Charming Red น่ารักมาก ส่วนแป้งทิ้นนะคะก็นัตตี้คิดว่าเหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ชีวิตประจำวันก็อาจจะไปแบบไปเรียนไปทำงานวันเบาๆนะคะ แต่ถ้าวันที่แบบว่าต้องการหน้าเป๊ะต้องการแบบออกงานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ใช้ตัวนี้ก็น่าจะไม่แนะนำเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคือเขาแบบให้ลุคที่งานแบบงานผิวผิวมาระปกปิดอะไรเลยนะคะ <laughs> ก็เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันมากกว่านั่นเอง ส่วนตัวนัตตี้ชอบอยู่เด้อก็โอเคอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเผื่อเป็นวันที่ต้องใส่แมสแบบทั้งวันเนี่ยน่าจะหลุดมากกว่านี้แน่นอนนะคะ เพราะว่า นะค่อนข้างที่จะ บางเบา มากๆเลยจริงๆนะคะ และที่ชอบอีกอันนึงก็คือแปรงนะคะ แปรงเขาดีมากๆเลย แปรงตัวนี้กี่เส้นนะนัตตี้อ่านดูประมาณ 150,000 เส้นประมาณนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจมือถือก็แบตหมดไปแล้วนะคะ แปรงตัวนี้ดีมากใช้คู่กันก็โอเคมากๆเลยนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิวในวันนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะ แป้งตัวนี้เนี่ยเนื้อค่อนข้างแห้งมากเลย คือเวลาทาเนื้อมันจะเปลี่ยนเป็นแป้งทันทีเลย คนผิวมันใช้นะโอเคอยู่ แต่ถ้าคนผิวแห้งใช้นะคะ อาจจะต้องบำรุงผิวแบบให้มันแบบมีความหนึบขึ้นในระดับหนึ่งก่อนที่จะใช้เจ้าตัวแป้งทิ้นตัวนี้นะคะ ถ้าเผื่อว่าปล่อยผิวแบบแห้งๆไปเลยเนี่ยอาจจะคราบได้นะคะ ก็ต้องบำรุงผิวให้ดี อย่างนัตตี้ผิวมันนัตตี้ก็ยังมาร์กหน้าก่อนเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะมาร์กหน้าด้วยมั้งมันก็เลยแบบว่าโอเคพอดีประมาณนี้นะคะ ซูมให้ดูหน่อย ว่า เดี๋ยวซับหน้าให้ดูดีกว่า คนผิวมันแบบฉัน แต่ซับให้ดูน่ะ ความมันมีแน่นอน นะ เฮ้ยแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะ ถือว่าโอเคอยู่ พอเราซับแล้วเนี่ย ผิวหน้าก็จะกลับมาเนียน นะ ใครที่หน้ามันๆก็ซับระหว่างวันได้นะคะพอซับแล้วผิวดูสวย ผิวดูเนียนเหมือนตอนแรกๆอ่ะ เหมือนที่แต่งหน้าใหม่ๆนะคะ เนี่ยเห็นปะความมันออกมา นี่คือผิวที่ซับแล้ว มันก็จะดูแบบมีความแบบแมทขึ้นนะคะ ได้อยู่นะ เลิศอยู่เด้อ โอเค ก็มารีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะนัตตี้ก็เป็นคนหนึ่งที่ไปซื้อมาแล้วก็มาลองใช้แล้วก็มารีวิวมาเล่าให้กับทุกๆคนได้ฟังทดลองวันนี้ก็หลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะคะ แต่งหน้าตั้งแต่เที่ยงจนตอนนี้เนี่ย สองทุ่มครึ่งแล้วนะคะ กี่ชั่วโมงก็นับกันไปละกันนะจ๊ะ ถ้าใครอยากซื้อก็ไปลองไปหาดูใน IG ในแฟนเพจเขาดูก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวนัตตี้ซื้อมาจากที่ Shopee นะคะ ก็นั่นแหละ <laughs> ชอบช้อปปิ้งในแบบแอปพลิเคชันอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะสำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนที่มาดูคลิปนัตตี้นะคะไงก็ถ้าอยากให้นัตตี้รีวิวอะไรยังไงตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้นะคะชอบกดไลค์เป็นกำลังใจนะคะเจอกันได้ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ <laughs> บาย สีผมใหม่ เป็นไงเลิศบ่ งามบ่ <laughs>